สวัสดีครับ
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 วันนี้เรามาทานกันที่สุพรรณ <laughs> ไม่ใช่พบกับเราเช่นเคยกับ IT Hot Topic ครับวันนี้เรามีเรื่องที่จะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องอะไรอ่ะ
อืม Adware นะครับ
Adware
อืม
อ่า
Adware หลายๆคนอาจจะรู้จัก
คล้ายคล้ายๆ Tupperware
และ
อืม
ใช่จะดีมากเลย
เออคล้ายๆทำกับข้าวอืม
เอา Adware ทำกับข้าวได้ไหม
สามารถเข้าไมโครเวฟได้หรือเปล่า
ก็ต้องดูเกรดของมันอีกอย่าง
ดูว่า
อ่า
หนึ่งไ
เกรดของ Adware เราสามารถเข้าไมโครเวฟได้ไหมด้วย
ใช่
ม่ใช่นะมัน Tupperware มันพวก
เอาเหรอ
โอ้
แล้วมันต่างกันยังไงเมื่อกี้เห็นพี่ศึกษามาละ
เออเมื่อกี้เห็นศึกษา
Adware เนี่ยบางคนก็รู้จักบางคนไม่รู้จักหรอก
ไม่ได้ศึกษาหรอกเนี่ยใช้งานจริงกับตัวเลย
อืม อืม
ใช่เพราะว่าเรา
โดนมาแล้ว
โดนบ่อย
อืม
เพราะอะไรถึงโดนฮะ
เราก็เลยหยิบเรื่องมาพูดเพราะเราชอบใช้โปรแกรมเถื่อน
อืมไม่ใช่เราดิพี่ก็เรียกว่าพี่สิ
Adware มันคืออะไร Adware มันคืออะไรพูดก่อน Adware มันคืออะไร
Adware คืออะไรครับอุ้ย
เอาเลย
เอาเมื่อกี้พี่ search มา
เอ อ
อ่านให้ฟังแล้วไงเมื่อกี้
Ad ก็ภาษาชาวบ้านเลยนะ
โฆษณา
ชาวบ้านเลย
ง่ายๆ ad advertisement
อ่า
โฆษณา
advertisement ก็คือโฆษณานะฮะ
ครับ
แล้วโฆษณามันก็มักจะเป็นอะไรที่ เราไม่ค่อยอยากได้เท่า
เป็นอะไรที่เราไม่ต้องการอยู่แล้ว
อืม
ไหร่ อืม
ใช่
ก็หลักๆอะนะมันก็จะมากับอะไรมั่งไหนบอกว่าพี่โดนมาเยอะใช่ไหม
ใช่ มากับส่วนใหญ่มันจะมากับโปรแกรมผู้ที่เราไปโหลดฟรีตามเว็บต่างๆอ่ะมันจะแฝงมาอะไรอย่างเงี้ย
อย่างเช่นยังไงฮะแบบเวลาพี่อยากได้โปรแกรมอะไรสักอันหนึ่ง
โปรแกรมหนึ่ง
อะสมมติพี่อยากได้
Word อยากได้ WinRAR
Microsoft Word ใช่ไหม เฮ้ย WinRAR ของฟรีพี่ไม่ต้องสนใจมัน
เวลานะเออ
อะไร
สมมติพี่อยากได้
Word
Microsoft Word ใช่ไหมพี่เข้าใน Google
search มับ
โหลด Microsoft Word ฟรี
กดเลย
เรียบร้อยขึ้นมาเป็นแผง
กดไปปุ๊บไฟล์ขนาด1เมกครึ่ง
เรียบร้อยฮะ
โหลดมาครับ Microsoft Word 1เมกครึ่ง
โอ้โหเป็นกระทัดรัดเหลือเกิน
อืม
ก็เขาอาจจะ
โหลดมาแล้วใช้ Word ได้แน่นอน
Word เครื่องใหม่ลงเครื่องใหม่เลยป่ะ นั่นแหละ
ไม่บางทีมันจะแฝงมา
อันนี้ไม่น่าแฝงอันนี้เราน่าจะโหลดมาตรงๆเลยอ่ะ
เกี่ยวกับตัว install
อืม
สมมติอย่าง WinRAR อย่างเงี้ย เราจะโหลดใช่ไหมบางทีเราไม่ได้
WinRAR สึกไม่มีนะแต่ที่มีอะไอ้พวก uTorrent
มันมี WinRAR ถ้าไม่โหลด WinRAR ถูกเว็บไง
ใช่ถ้าไม่ถูกเว็บเนี่ยอาจจะมีแบบไป
เออเออ
search ปุ๊บมีหลายอันให้เลือกดันไปเลือกตัวที่ถูก
อ่าอ่าอ่า
WinRAR นี่ต้องโหลดจาก
ไว้
RAR Lab เท่านั้นนะไม่ใช่
เออ
ใช่
ไปโหลดจากที่อื่นนะฮะ
ลาแลบ
คืออาจจะมี WinRAR มาก็จริงแต่เวลาเรากด
RAR Lab
next กด next ไปมันจะมีให้เรา
อาจจะได้เชื้อรามาแทนนะฮะ
จะมีกดติ๊กถูกให้เอาติ๊กถูกออกอะไรอย่างเงี้ยนะคือถ้าเราไม่ติ๊กใครก็แบบกด
ใช่
next รัวๆปั๊บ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 
เอางี้นะคุณ
เรียบร้อยหมดนะครับเน็กรัวๆใช่ต้องอ่านก่อน
ไม่ใช่เอาติ๊กถูกออกต้องอ่านก่อนนะฮะว่าติ๊กถูกคืออันไหนนะฮะแบบไอ้พวก
ได้
install toolbar อะไรเงี้ย
เฮ้ยแต่ที่เจอเลย uTorrent ใช่ป่ะ uTorrent นี่จะ
uTorrent นี่เยอะมากเลย
ส่วนใหญ่มี
มีก็คือดาวน์โหลดจากเว็บไซต์ uTorrent เลยก็จริงนะ
แถมไงแถม
ตัวมันเองก็เป็น adware แล้วครับ
ใช่
ไง
ก็คือกดโหลดปั๊บลงเครื่องกำลังลงอยู่ก็จะถามว่าคุณต้องการจะลง adware ตัวนี้ไหมเออ
มันไม่ได้พูด adware ตรงหรอกมัน
โปรแกรมนู่นโปรแกรม
เออมันพูดว่า
บอกว่า
นี่
ซอฟต์แวร์เนี้ย
โปรแกรมซอฟต์แวร์สำหรับ Search
เออ
ไอ arc อะไรอ่ะ
Engine เพิ่มเติมอะไรนะ
เออ
arc.com อะไรพวกเนี้ย
โหลดบ่อยแน่นอนอย่างนี้
โดนบ่อย
โดนดิ
เหาหนึ่งสองสาม
ก็คือเข้า
ไอ
นี่เคย
มา next ไอตอน
เหา
step ที่2มันจะมีให้ติ๊ก
อืม
บางคนเขารัวไงเขาอยาก
จริงๆนะ
ใช้อ่ะ
ทุกคนนั่งรัวกันหมดส่วนมากรัวไอ้นี่ก็รัว
ดูว่าเดี๋ยวครับรออะไรอ่ะ
ผมก็รัวนะแต่สักพักเฮ้ยไม่ใช่ละ back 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 back
ใช่ใช่
นั่นแหละก็
พี่ต้องดูให้ดี
เอาอาการของ Adware มันมีอะไรบ้างหนึ่งเลยก็คือหน้าโฮมเพจหน้าหลักของเราเวลาเราเข้าเว็บอะไรพวกนี้
อืม อืม
มันก็จะเปลี่ยนไปเปลี่ยนเบราว์เซอร์ไป
อืม
อ่า
เปลี่ยนให้เราโดยอัตโนมัติ
ใช่คือเปิดโปรแกรมขึ้นมาปั๊บเปิดเบราว์เซอร์มาไปเข้าเว็บนี้เลยเออ
อ่ะ เฮ้ยแม่งไม่ใช่อ่ะเป็นเหาเป็นอะไรอย่างนี้
ใช่
อ๋
เป็น arc.com
อ ติดเฮาอย่างนี้ก็คือ adware อย่างหนึ่ง
ใช่
ก็
อืม
อ่ะสองก็อาจจะมีป้ายโฆษณาเล็กๆ pop-up ขึ้นมาข้างๆอะไรอย่างเงี้ยโฆษณานู่นโฆษณานี่
อ่า
ซึ่งส่วนใหญ่แล้วผมว่ามันจะเป็นเรื่องที่พวกพี่ชอบอยู่แล้วนะโฆษณาที่มันเด้งขึ้นมา
อะไรอย่างเงี้ย ใช่
แบบ dating girl near you อะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้
แล้วก็แบบมีผู้หญิงแบบอ๋อ
ขึ้นเต้นเหรอ
เอ้ยมี
เอออิงไม่ขึ้น dating lady boy near you
โอ้ยชอบเลยมันก็
เฮ้ย ไม่ได้ดิ
พวกนี้มันจะรู้ไงว่าใครชอบยังไง
เออคือมันรู้ไงว่าเรา search อะไรเยอะ
มันจะรู้ได้ไง
พวกนี้มันฉลาด
ไง
เอาอย่างนี้พี่ก็ search ผู้ชายมันขึ้นผู้ชายดิแบบหมาแมวก็ขึ้นหมดเลยเดี๋ยวพี่อะ
แต่หญิงแต่เวลาอิง search ผู้หญิงมันขึ้น Lady Boy
เออทำไม search ผู้หญิงมันขึ้น lady boy อะพี่
เขาดูไงวันนี้มันฉลาด adware มันจะมีส่งแบบพวกแบบข้อมูลของเรา
เฮ้ยไอ้ lady boy กับ shemale มันต่างกันยังไง
ไปที่ บริษัท
ไม่รู้อ่ะพี่เอาจริงๆผมไม่รู้อ่ะ
เอ้ยอิงรู้
โอ้ยอิง
ไม่ไอ shemale มันเป็น เอาที่ผมก็ไม่รู้อ่ะ
อธิบายมาเถอะ
ผมไม่ได้สันทัดแนวนั้นว่ะ
นี่เราคุยเรื่องอะไรกันเนี่ย
เออ
อ่ะ
อ่ะอันหนึ่งเนี่ยคือโฮมเพจจะแปลกไปสองเนี่ยจะมี
อ่ะโอ้เล่นซนจังเลยเนี่ยอะไรก็ไม่รู้
pop-up เล็กๆขึ้นมา
นี่อะไรนี่อะไร
นะ
สามในคอมพิวเตอร์ก็จะมีโปรแกรมแปลกๆขึ้นมา
ครับ
ที่เราแบบไม่คุ้นอ่ะ
อืม
เออสี่ก็อาจจะมี toolbar แปลกๆโผล่ขึ้นมาตามเบราว์เซอร์เรามุม
คือเบราว์เซอร์เราเนี่ยถ้าใช้พวก
อ๋อไอ
Internet Explorer อย่างเงี้ยเออเป็น toolbar เนี่ยอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมด
สมัยก่อนแม่ง toolbar กินไปครึ่งหน้าแล้ว มีอยู่ประมาณ10 toolbar
ต่อให้เราปิดเดี๋ยวมันก็มาใหม่
ถูก
อ๋อพวกนี้คือ adware ใช่ไหม
อ่ะนี่คือเรียกว่า adware
ก็คือไม่ใช่ไวรัสที่มาทำลายเครื่องคุณซะที
อืม
มันก็มี
เดียว
มันก็ไม่ได้มาทำลายหรอกเขาเรียกว่ามาขโมยข้อมูล
มัน สามารถขโมยข้อมูลเราได้
อืม เออ
เพราะว่ามันเป็น
แต่มันก็แล้วแต่ตัวแหละ
อีกอย่าง
มันก็จะมีแบบจะทำให้เครื่องเราช้าเครื่องเรา
มันแล้วแต่ตัว เอาแน่นอนเพราะมันมี
แน่นอนเพราะ
หน่วง
process
มันก็คือมันเหมือนแบบ
เพราะว่ามันทำงานอยู่ background เรา
มี process background ใช่
ให้งานเพิ่มมาอีกงานหนึ่ง
ใช่
จากที่เราไม่ต้องทำมันกลายมาต้องมาประมวลผลใน
อืม
อืม
ใช่
ไอเวนนี้ด้วยอ่ะ
อืม
แต่ว่าจริงๆแล้วหลายๆประเภทมันก็ไม่เหมือนกันนะฮะบางคนก็อาจจะเป็น
อืม
adware เข้ามาเป็น pop-up น่ารำคาญเฉยๆ
ใช่แล้วแต่
ครับ
แค่นั้น
เราโดนยังไงอ่ะ
หรือบางคนก็อาจจะโดนเป็นโปรแกรมหรือว่าไปเปลี่ยนหน้าเบราว์เซอร์อะไรอย่างนี้อันนั้นก็บางอันอาจจะอันตรายก็ได้หรือบางอัน
เออ ใช่
อืม
อาจจะไม่มีอะไรเลยก็ได้
แต่ส่วนใหญ่เขาบอกว่ามันจะคอยส่งข้อมูลเราไปทางแบบตามบริษัทอะไรพวกเนี้ย
อืม แต่ทางที่ดีอย่าไปติดมันนะฮะทางที่ดีถ้าคุณโดนแล้วต้องหาวิธีเอาออก
ทางที่อย่าไปติดมันนะฮะ
ใช่
นะเออ
แล้ววิธีเอาออกก
วิธีป้องกันดีกว่าวิธีป้องกัน
็
adware ก็คือดาวน์โหลดโปรแกรมจากแบบเว็บที่ถูกต้องอ่ะดูกันให้ดีหน่อย
ไม่เว็บที่ถูกต้องอย่างที่ผมบอกไปไงอย่าง uTorrent อะไรอย่างงี้ก็มีเข้าใจป่ะอย่างโปรแกรมที่
เออ
ก็คือโหลดเว็บที่ถูกต้อง
มันถูกต้องตามเว็บไซต์เขาเนี่ย
เอางี้แล้วกันเป็นเว็บไซต์ที่พอน่าเชื่อถือหน่อยดีกว่า
เว็บไซต์พวกแบบ SourceForge อะไรอย่างเงี้ยมันก็มีนะมันก็ติดมานะ
ก็เว็บที่มันดูน่าเชื่อถือแต่ว่าคุณไม่อ่านเอง
เออ ใช่คุณไม่อ่านเองนะครับบางทีเรากดไปเนี่ยคือเราไม่อ่านเราเน็กรัวอย่างนิสัยอุ้ยอย่างเงี้ยคือโดนแน่อืม
ใช่ ใช่ อ่ะแล้วก็สองฮะหลีกเลี่ยงการใช้โปรแกรม crack ก็คือแบบพวกโหลดเกมเถื่อนมาอะไรอย่าง
อืม
อ๋ออันนี้บางทีไม่ให้เราเลือกด้วยนะ
เงี้ย แน่นอนเออเราจำเป็นน่ะ
เนี่ย จำเป็นต้อง
ไม่ให้เรา
crack
เล่นอ่ะ
เลือกถ้า
เอ้ยมีเสียงตื้อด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 ื้อ
จอดำๆอ่ะ
อ๋อไอ
ไอตัว crack อ่ะแล้วก็สุ่ม
เออ
Skid Row อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
อืม <laughs> แล้วบางทีแม่งไม่มีปิดเสียงอ่ะโคตรเซ็งเลยแม่ง
เลขมา
กำลังลงอยู่แล้ว
ลั่นออกมาแบบ
เสียง 8
เสียง
อุ้ย
บิตอ่ะเสียง8บิตอ่ะ
เออ
อย่างแหลมแหลมอ่ะ
เออ
เฮ้ยเสียงอะไรผมไม่เคยได้ยินไม่รู้ไม่เคยใช้
อย่า
อืม
ยิงกับประจำ
ไม่เคยใช้ไม่เคยใช้ก็
สาม อ่านรายละเอียดของโปรแกรมที่จะติดตั้งให้ละเอียด
นี่อ่ะอืม
ว่า
ก็ที่บอกไว้เมื่อกี้
ก่อนและขณะติดตั้งนะเพราะมีบางกรณีที่เราสามารถกดติ๊กไม่เอาโปรแกรมพวก adware เข้าเครื่องได้
อืม
แต่ว่าถ้าเป็นกรณีที่สองเรื่อง crack นี่ผมว่าเขาคงไม่ถามอ่ะ
ใช่มันไม่ถ่ายอยู่แล้วอ่ะ
มันก็เน็กก็ไปแล้วอ่ะ
บังคับ อืม
ทุกคนมันก็โหลด crack มามันก็อยากเล่นอ่ะ
มันเข้าไปแล้วอ่ะ
อืม
อยากใช้มันอยู่แล้วอ่ะ
แต่ผมว่าเอาเดี๋ยวนี้ไม่ต้องไปซื้อหรอกไอ้พวก crack เกมเถื่อนเพราะ Steam มันก็ถูกมีช่วงเซลล์เงี้ยบางทีถูกกว่าของปลอมอีก
บางคนเขาว่า
ก็เดี๋ยวนี้ใน Steam เขาออกมาว่ายอดขายเขาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลยนะ
ก็เดือนหนึ่งหลายล้านอ่ะ
เพราะเขาลดอ่ะ
เออ
เขาแบบมันเข้าถึงง่ายใครก็ซื้อได้
เออเข้าถึงง่าย
ใช่
Steam อย่าคิดว่ามีแต่เกมนะซอฟต์แวร์ก็มีนะ
คือ ถูก ผู้ใช้ก็ได้ใช้มากขึ้นแล้วทีนี้มันดีนะคนผมดีใจด้วยที่แบบว่าคนเริ่มหันมาใช้ซอฟต์แวร์ที่มีลิขสิทธิ์กันมากขึ้นอืม
ถูกต้อง แล้วมันก็จะดีกว่าอยู่แล้วอ่ะ
เพราะว่า มันไม่ใช่มีจำกัดด้วยไงมันลงกี่เครื่องก็ได้มันก็เหมือนแบบอยู่ใน
ครับ
cloud ของคุณเองเลยดึงลง
ครับ
ใช่แต่ user ก็ใช้
มาแค่
user อันเดียว
แล้ว
ใช่
ล้างเครื่อง save เกมก็ยังอยู่ดึงเข้า
ใช่
ถูกต้อง
Steam ถือว่าโอเคมากสมัยนี้นะฮะ
ดีอ่ะ
อืม
แต่อีกเหตุผลหนึ่งที่มัน Steam เข้ามาเพราะว่าเกมเถื่อนหลายๆเกมเขามีระบบป้องกันที่มันดีขึ้นด้วยทำให้
ใช่
อืม
crack ไม่ได้
อืม
เพราะฉะนั้นอย่างไอ้พวกเกมอะไรอะ Forza Horizon 3 อันเนี้ย
อยากเล่นอ่ะ
ที่มันเป็นเกมที่ต้อง register กับ Windows Store อ่ะ
อืม
มันมีของเถื่อนให้โหลดนะแต่โหลดมาไม่เคยมีใครเล่นได้สักคน
อืม
อืม
โดนดักควายซะ
ผมลองแล้ว
อิงก็ลองอะไรใช่ป่ะมันเป็นเกมรถซิ่งฮะ
อีน้องอ่ะ
มันเป็นเกมรถซิ่ง
simulator ที่แบบว่า real ที่สุดว่า
ซึ่งมันไม่ simulator นะมันถ้า
แบบ
simulator มันจะเป็น Forza Motorsport อันนี้เป็นแบบขับรถสวยๆแต่งสวยๆแต่คนมันเล่นเยอะเพราะมันมีของแต่งเยอะไง
อ๋อ อืมอืม
อ่า
แล้วเกมตัวมาไอธรรมชาติของตัวเกมก็คือมันจะอัปเดตตลอดมีรถใหม่ๆมี car pack
อ
โหเจ๋งนะ
มีอะไร
ื
แล้วทีนี้ไอ้พวก
ม
crack มันก็คือมันก็ตามไม่ทันอยู่แล้วนะฮะเพราะ
ตามไม่ทันหรอก
อืมอืมอืม
ฉะนั้นอย่าไปเชื่อไอ้พวกเกมที่มันมีอัปเดตบ่อยๆเอา crack ออกมาส่วนใหญ่น่าจะ
มันก็เล่นได้แค่แพทนั้นอ่ะ ใช่ป่ะ
เผลอๆส่วนใหญ่เล่นไม่ได้ด้วย โดนดักควายได้
โด
คือคุณอาจจะ
น adware มา
adware
ดาวน์โหลดมาหลายๆกิกเนี่ยคืออาจจะเป็นแค่เลข 010101เฉยๆที่แบบ
adware
gen ขึ้นมา
แต่บางทีเขาก็ให้ตัวเกมมาจริงนะแต่ตัว launch อะไอตัว launcher ของเกมมันเข้าไม่ได้แค่นั้นเองนะ
ไม่ได้
อ๋อ
ก็ไม่รู้จะมีมาทำไมเผลอๆได้ลงไปเจอ
อืม
ของแถม
ขี้ ซึ่งส่วนใหญ่จะเจอพวกนี้นะฮะ
มันมีของแถมอยู่แล้วพวกนี้ใครจะมาให้คุณโหลดฟรีๆอ่ะใช่ป่ะ
อืม อืม
ไม่งั้นเขาได้อะไรใช่ไหม
เออได้ความสนุกได้ความมัน
พูดถึงเรื่อง adware มันก็ยังไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่เมื่อเทียบกับพวก spyware หรือว่าอะไร
ใช่
อืม
อย่างอื่นนะครับ
ransomware เหมือน
โอ้ ransomware ที่แย่สุดเลย
อืม
แต่ว่าก็ไม่ควรจะมีนะครับ adware
ครับ
ใช่
เป็นเหตุผลที่ทำให้คนลง Windows ใหม่เยอะที่สุดเยอะกว่าพวก
ใช่
บางทีเจอหลายๆตัวอย่างเงี้ยอืม
spyware เยอะอะไร พอมาถึงมันทำให้เครื่องคุณช้า
หน่วง
หน่วง
มากอ่ะ
อ่ะ
เลย
กว่าจะบูตขึ้นมาต้องมี process ขึ้นมาอีกเยอะเลยแต่ว่าสมัย
ครับ
Windows 10 เนี่ยมันก็น้อยลงไปเยอะแล้วเพราะว่าตัว Windows เองเขาก็มีระบบคัดกรองอะไรอยู่ระดับหนึ่งนะฮะถ้าเป็น XP นี่
ครับ อืม เอางี้แล้วสำหรับคนที่โดนไปแล้ว ทำยังไงได้บ้าง
ADW Cleaner ได้ไหม
ไม่แน่ใจนะ ส่วนมากผมใช้ไอ้
ก็ลองดูนะ Malwarebytes ก็ได้นะ
เว็บไซต์กับไอ้ตัวอะไรนะ
เออมันไปน่าจะช่วยได้อยู่แล้ว
HijackThis อะไรนั่นนะที่มันเป็นดู process ที่ run ไว้ทั้งหมดนะครับอ่านพวก
อ่า
registry อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มันมีการสแกนอะไร
อ๋อ
ผมชื่อจำซอฟต์แวร์ไม่ได้ เพราะว่าไม่ค่อยได้เจอ
เออ
คุ้นๆอ่ะ
ไม่ได้แก้นาน
คุณอยู่เหมือนกันแต่ก็
เออที่พูดอ่ะคุ้นๆอ่ะ
HijackThis อะไรสักอย่างอ่ะที่มันเป็นรูปไอ้ระเบิดอ่ะ
เออ
TNT กดระเบิด TNT สักอย่างมั้ง
แต่ก็
ใช่ป่ะ ผมจำไม่ได้นะ
ลองใช้กันดูนะครับ
มันจะมีหลายตัวแล้วลอง search กันดูนะแล้วก็เราก็ไปติ๊ก
ใช่ บางคนก็อาจจะงงว่าทำไมเครื่องเขาเบราว์เซอร์เปลี่ยนไปเอาวันนี้ได้รู้ละ
ใช่
ว่าเพราะ adware นั่นแหละ
อืม
แล้วเบราว์เซอร์ตัวใหม่ก็น้อยน้อยลงละที่ support Adware ไม่ค่อยเข้าแล้วอย่าง Internet Edge อะไรเงี้ย
ครับ
Microsoft Edge มันไม่ค่อย
ใช่
support toolbar แล้วยกเว้นว่าคุณจะไปกดรับจริงๆอ่ะอย่าง
จะ
ใช่
เมื่อก่อน
เป็นลั่นจริงๆอ่ะ
คือถ้าคุณไม่ต้องไปกดโหลดอะไรมันก็เข้ามาเองคุณแค่เข้าเว็บมันก็เป็น
มันเข้ามาได้ คือมันจะเป็นช่องว่างของ
toolbar ขึ้นมาแล้ว
ActiveX อะไรทุกอย่างหนึ่ง
ใช่
อ๋อ
ของ
มันก็โผล่เข้ามาเลย
อ๋ออ๋อ
ชุดนั้นใช่ มันจะเข้ามา
เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีแล้วช่องว่างนะครับแต่ถ้ามีก็คือคุณต้องโทษตัวเองละ
ใช่ ครับ
เออ
เอาเป็นว่าตอนนี้ถ้าคุณไม่โหลดโปรแกรมมั่ว
ใช่
อืม
อ่านอะไรดีๆทุกอย่างไม่เจอหรอก
ไม่เจอใช่ถ้าเจอไปแล้วก็อย่างที่ผมบอกโปรแกรมนั้น แล้วก็จะมีการ add remove โปรแกรม add remove โปรแกรมก็ได้นะ
อ่าอ่าอ่า
คือเราเข้าไปที่
ลองเข้าไปดูใน Control Panel
add remove โปรแกรมดูนะครับ แล้วก็ดูชื่อแปลกๆที่มัน
เชื่อไม่ใช่อ่ะ
เฮ้ยไม่ใช่ของเราแน่ๆ อะไรอย่างเงี้ย
ที่มันไม่มีแบบที่มาข้างหลังอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าอย่าง Windows 10 จะสบายหน่อย เขาสามารถ list ตามวันที่ได้นะครับแล้วก็
มาลงเมื่อไหร่
list ตามวันที่มาว่าซอฟต์แวร์ที่เราลงเนี่ยล่าสุดเมื่อไหร่
ใช่
แล้วทีเราก็ไป remove ตัวนั้นทิ้งซะ
ใช่แล้วออกไหม
นะครับมันจะง่าย ออกครับ ออกครับ
บางอัน
บางทีบางอัน คือมันจะมี adware หลายตัวนะ บางทีที่ผมเจอมานะ คือมันเราลงไปตัวเดียวเนี่ย แต่มันพาเพื่อนมาเต็มเลยนะ คือลงตัวเดียวก่อนนะโดนตัวเดียวก่อนนะสักพักมันดุดโหลดตัวอื่นมาโหลดตัวอื่นมาโหลดตัวอื่นมาเต็มไปหมดอะไรอย่างเงี้ย
เขาเรียกว่าเรียกพวก นั่นแหละนั่นแหละ จนแบบคุณเล่นไม่ได้ก็ต้องไปลง Windows ใหม่
อืม
ก็ถ้า add
ส่วนใหญ่ร้านที่รับ
remove ไม่ออก
Windows เนี่ยจะปล่อยออกมา
ก็เขาแถมไอ้โปรแกรมที่ทำให้เครื่องเร็วขึ้นอ่ะ
อืม
ก็
ดีดีดี
ดึงพรรคพวกเข้ามาเต็มเลย
ใบใบเออ
นะ ดึงพรรคพวกมาเต็มเลยนะฮะ
ดีดีดี
แล้วก็ ไอ้พวกนี้นะครับถ้าลบไม่ออกก็คงจะต้องทำมนต์ขลังนิดนึงโดยการเข้าไปดู
อืม
registry หรือว่าเข้าไปดูใน
ใช่
ms config อะไรอย่างนี้นะครับเพราะว่าบางที
ใช่
uninstall ไปแล้วเห็นมันหายไปแล้ว reboot เครื่องมันกลับมาอยู่ที่เดิม
ใช่
ใช่
นะเป็นปกตินะครับ
บางทีใน
มันหายตัวได้
บางทีใน MS config มันจะไม่โชว์นะ บางทีมันไปฝังอยู่ใน registry ในส่วนของ run อะไรพวกนี้แปลกๆนะครับ ก็ต้องลองหาดู บางทีมันจะใช้เป็น เป็นชื่อแปลกๆอ่ะ คือไม่ใช่เป็น path แบบว่า c colon backslash อะไรอย่างเงี้ย ตรงนี้ต้องลองหา
หลาย step เลย
อ๋อ
ดูเป็นใช่
บางที
ต้องไปดูไล่หาจริง
เอาเป็นว่ามันมาเหมารวมไม่ได้ว่าแต่ละตัวเป็นยังไงถ้าใครเจอตัวไหนก็
ใช่ใช่ใช่ อยู่ที่คุณโดนตัวไหนมากกว่า
ๆอืม
ลองเข้าไปที่เว็บฟอรัมของ OverclockZone ก็ได้นะฮะในส่วนของซอฟต์แวร์มันมีคนโดนเยอะนะฮะแล้วก็มีคนช่วยเยอะเหมือนกัน
ครับ ครับ
แล้วก็มีคน
อืม
คนแกล้งเยอะเหมือนกัน
ให้โหลดเยอะเออ
<laughs>
<laughs> ก็ลองดูแล้วกันนะ
เออ
โอเคนะครับ
โอเคแต่วันนี้ก็ได้เราก็ได้รู้จักว่า adware คืออะไร
ทำไมวันนี้สาระเยอะจังวะ
ป้องกันยังไงอ้าวโธ่ผมหาเรื่องมา
อืม
ดูด้วยใคร
หาไปหาเรื่องใครมา
ผมว่าไม่มีอะไรผมคนไม่สู้คน
อืม
โอเควันนี้เราก็ได้รู้จักว่า adware คืออะไรป้องกันยังไงอาการที่โดนเป็นยังไง
ครับ ครับ อิงมีเรื่องอะไรจะพูดให้ฟัง
มีเรื่องอะไรวันนี้มีเรื่องอีกละ
ก็
อืม
เป็นคนชอบหาเรื่องอยู่เรื่อย
อยากได้ก็ลองฟังนะถ้าไม่อยากได้ก็ข้ามนะครับ
เรามีข่าวมาประชาสัมพันธ์
อืม
ก็ไม่ใช่ข่าวหรอกเรียกง่ายๆก็เอาของมาแจกนะครับ
อืม
สิ้นเดือนนี้นะครับใน IT Hot Topic Live นะครับก็เราจะย้ายไปที่
โอ้โห รายการของเรา
เราจะเปลี่ยนนะเราจะเปลี่ยนจากวันศุกร์นะครับมาเป็นวันพุธ
วันศุกร์
ทุกวันพุธ
เป็นทุกวันพุธ
เราจะเปลี่ยนวันศุกร์เป็นวันศุกร์แทน
แล้วแต่พี่แล้วกันนะ
จะเปลี่ยนทำมะเขือพวงอะไรวะน่ะ
เราจะเปลี่ยน วันศุกร์สิ้นเดือน
ครับ
มาเป็นวันพุธสิ้นเดือนนะครับซึ่งเดือนนี้ตรงกับวันที่30นะ
ครับ
ใช่
ใช่ป่าวใช่ใช่แหละใช่แหละพี่
ไม่รู้
คุณดูมาดียังกูก็ใช่ไปเต็มที่แล้วเมื่อกี้
ใช่ใช่พี่เอา วันพุธที่30นี้นะครับเราจะมีกิจกรรมมีของมาแจกด้วยนะก็คือเคสจากทาง
อืม อืม
Sharkoon M25W นะครับก็เป็นเคสครับ
เป็นอะไร เป็นเคสต้องบอกด้วย
ก็บอกไปแล้วเมื่อกี้เป็นเคส Sharkoon M25W นะฮะซึ่งถ้าใครอยากได้เข้าไปดูหน้าแฟนเพจ OverclockZone เลยตอนนี้นะครับ
เราไปปักหมุดไปแล้ว
ไปดูเฉยๆใช่ไหมฮะ
ปักหมุด ไปดูเฉยจะเล่นไม่เล่นก็แล้วแต่
ไปดูเฉยๆก็
อ๋อ
ไม่ค่อยมีคนอยากได้หรอ
ก็ ถ้ามีใครอยากได้ผมก็เอาแต่ตอนนี้มันคงไม่ทันแล้วล่ะมันมีคนได้มันมีคนเล่นเยอะละ
นั่นก็ดีนะเอานะ
อ๋อเหรอ
อืม
ก็เข้าไปดูนะครับทำกับไอกิจกรรมตามกติกาลงหน้า Facebook เลยนะฮะแล้วก็
โอ้ขออีกทีได้ไหมเมื่อกี้พูดอะไร
ทำกิจกรรมตามกติกาหน้า Facebook เมื่อ
อ๋
โอ้
กี้เลยนะฮะ
อโอเคโอเค
แล้วก็
ซ้อมทั้งคืนเมื่อคืนละเมอเป็นคำเนี้ย
กิจกรรมกติกา นะก็ลองดูนะครับเราก็
เอาให้ถูกต้องนะก็ได้
เออ
จะมีผู้โชคดีเราจะมาจับแจกกันสดๆใน
ไป
Hot Topic ตอนสิ้นเดือนเลย
จับสดๆกันเลย
จับสดๆเลยนะ ก็ตามมาดูด้วยนะถ้าใคร
เคสนะเคสไข่ชาคู
พลาดไม่มา
กี่ตัวกี่ตัว
เอากี่ตัว
กี่ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งฮะตัวเดียว
ตัวเดียวก่อนแล้วกันใจเย็น
ตัวเดียวก่อนนะฮะเดี๋ยวเดือนหน้าก็มีมาอีกนะครับไม่ต้องกลัวนะฮะ
ใจเย็นโอเค
ครับ
แต่ถ้าใครไม่มาดูสดเราข้ามคนต่อไปนะถ้าได้แล้วอ่ะ
อ๋ออะไรอย่างนั้นเลยใช่ป่ะ
ถ้าเราประกาศแล้วไม่อยู่นะ
เออถ้าประกาศนะไม่ลั่นมานะเฮ้ยผมเป็นเจ้าของนะเรียบร้อย
เรียบร้อย
ไม่
ไป
โอนลอยนะโอนลอย
เพราะมันเคยมีนะแบบมาถึงแล้วมันหายอ่ะมันไม่มีคนมา
เออ
confirm อ่ะเราก็เป็น
เออ
มีคนเสียบนะบอกก่อน
คือแม่งเหมือนกับการพิมพ์ทิ้งไว้อะแล้วคือแบบมันไม่ได้แล้ว
มันไม่ได้มันต้องมาเอาของด้วย
มันไม่จริงใจอ่ะ
เออ
มาเอาของด้วยถ้าจะเอานะก็ของผมมีตามนี้นะถ้าอยากได้ก็ลองเล่นดู
อืมอืมอืม อืม
ของคุณละต่อ
อ่ะถามมาหน้าครับผม
มึงของคุณนะ
คราวนี้คิวพี่ละ
อ๋อของผมแล้วใช่ไหมอ่ะของผมนะครับก็ประชาสัมพันธ์กันหน่อยนะครับวันที่7เดือนตุลานี้
จะเดิน10
เจ็ดใช่7เดือน10เออ
จะต้องค้างวะ
ถูกว่าถูกว่าถูกว่า
ถูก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 
นะนี่ถูกนะ
7เดือน10นะครับตรงกับวันอะไรวะเสาร์
โอ้
วันเสาร์
เสาร์ใช่ไหมเสาร์เออ
เชื่อผมเนี่ย
วันเสาร์เราจะมีกิจกรรมกันนะครับก็คืองาน
เข้าจังหวะ
Verify
Verify Member Party นะครับสำหรับคนที่เป็นแฟนเว็บบอร์ด OverclockZone เรานะครับที่มาค้าขายเป็นพ่อค้าแม่ค้านะครับใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนมา
ถูกต้อง
ลงทะเบียน
Verify Member มาลงทะเบียนได้เลย
มาลงทะเบียน Verify Member ได้เลยนะครับ
ก็คือรอบกรุงเทพวันนั้นเลย
ใช่รอบกรุงเทพแล้วก็
ที่ไหน
เอสพนาดรัชดา
ตรงไหนของเอสพนารัชดาครับ
ช่วงไหนช่วงไหน
ลานโบบู
ลาน
ลานโบเลยเหรอ
บูโอ
บูโอ
อะไร บูโออะไรผมไม่เคยอยู่
ในงานมีอะไรบ้าง
ในงานมีผู้หญิงอะ
โอ้โห
มีโบลิ่ง
โอ้โห
เดี๋ยวผู้หญิงจะสักกี่คนเนี่ย
ผู้หญิงไม่รู้กี่คน
น่าต้องมี2คน AE อ่ะ
แล้วมันอยู่ที่ว่าคน จะมาร่วมกิจกรรมเราเยอะขนาดไหนดีกว่า มาเยอะ
เราจะได้จัดหาสุภาพสตรีเหรอ
เอางี้3 ต่อ 1อย่างนี้ดีไหม
เป็นงานชนช้างอะตอนนี้
คือผู้หญิง3คนต่อคนมา verify คนหนึ่ง
ไม่ใช่สิ
นี่ต้องใช้เป็นพันนะ
อย่างนั้นคงต้องเก็บค่าเข้าคนละหมื่นนะ
นั่นแหละก็คนที่ไปลงทะเบียนไปแล้วนะที่บอกว่าจะไปนะก็โอนเงินด้วยแล้วก็คนที่ยังไม่รู้เรื่องนี้นะครับสามารถไปลงทะเบียนผ่านหน้า Facebook หรือทางเว็บบอร์ดของเราได้เลย
เราบอกก่อนนะว่างานนี้มีจำนวนจำกัดนะ
จำกัดไว้นะครับเพราะว่า
มันก็มีที่มันก็มีอยู่เท่านั้น
ใช่
ในงานมีอาหารมีอะไรด้วย
มีอาหารนะครับก็จะเป็นบุฟเฟ่น่าจะเป็นหมูกระทะอะไรอย่างเงี้ยเอาไม่ใช่
โอ้ยหมูกระทะบูโอ
สบาย ปิ้งกันให้หน้ามันไม่ใช่อาจจะเป็นข้าวหรือเป็นอะไรใช่ไหม
ยังไม่รู้จะเป็นอะไรบ้างแต่ว่าเป็นบุฟเฟ่ต์
เป็นบุฟเฟ่ต์
แต่มีให้กิน
นะฮะน่าจะเป็นขนมปังนะฮะแล้วก็แยมเข้าไปทากันเอา
ก็มัน
พร้อมกับเจอพวกเรา3ตัวแน่นอน
ผมแอบอยู่นะแต่ถ้าใครจะไปลงทะเบียน Verify หรือว่าจะไปปาร์ตี้ด้วยก็แยกเป็น2ส่วนนะลงทะเบียน ก็ลองอ่านรายละเอียดดูแล้วกัน
มีรายละเอียด
ถ้าใครอยากไป Verify
เว็บบอร์ด
ราคาเท่าไหร่อิง
ราคาอะไรผมไม่รู้
ราคาประมาณ300เนี่ยแหละประมาณ300แล้ว
300รวมค่า Verify แล้วใช่ปะ
ค่าเข้าไป
ค่าเข้าอย่างเดียว300
ค่าเข้าไปใช่300แล้วคือคนที่จะลงทะเบียนด้วยเนี่ยประมาณ200แหละ
ก็500
500
คือมีปาร์ตี้ด้วยแล้วก็มี Verify Member ด้วย
ใครที่ Verify ไปแล้วก็ไม่ต้องจ่ายแค่นั้นเองนะครับ
500ถือว่าไม่แพงนะสำหรับหรือว่าคนที่ไปเจอกัน300บาทมีได้นั่งคุยกันได้เจอกันนะ
หรือว่าใครเคยโกงใครผิดใจก็
เรามีรางวัลแจกในงานด้วยไม่ใช่แค่นั้น
มีของแจกด้วยนะ
คืออะไรเดี๋ยวเราติดตามชมอีกที
ใช่
ขอความกรุณาอย่างเดียวนะอย่าไปต่อยกันในงานนะครับ
ไอ้นี่ไม่เคยโกงผม
ไม่โกงผมโอน
อย่างนั้นไม่ดีอย่างนั้นไม่ดีเวลากี่โมง
เวลา 6 โมงถึง 4 ทุ่มนะครับ
4 ทุ่มเลยเหรอ
ใช่4 ทุ่ม
6 โมงเช้าถึง 4 ทุ่มนี่
ใช่ใช่โอ้โหรอบวัน
สบายเลยมีตอนเช้าไม่ตักบาตรกันด้วย
6 โมงเย็นนะครับถึง 4 ทุ่ม
เดินทางมายังไงครับ
เดินทางไปยังไงก็แล้วแต่คุณ
เรื่องของคุณ
ไปยังไงก็ได้
รถไฟฟ้าก็ได้
MRT ก็มาได้
ไม่รู้ผมไม่ชัวร์
เขาเขียนมา
อ๋อ
ตอนแรกผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
รถยนต์ก็มาได้ถนนเข้าถึงนะฮะตรงนั้น
รถโหลดเข้าได้ไหมครับ
ไม่น่าได้วะ
ผมไม่เคยขึ้น
รถ MRT อยู่บ้านเราอย่าไป
ไม่น่าได้
ครับ โอเคยังไงก็คนที่อยากไปเจอเพื่อนๆนะครับเพราะว่าเราก็ไม่ได้เจอกันมานานแล้ว
คิดว่าอยากจะไปเจอเพื่อนๆเพราะไม่มีใครอยากไปเจอพวกเราหรอก
เราก็เจอได้เจออุ้ยด้วยนะ
โอ้โห
อุ้ยน่าจะไปคนแรกเพราะเราไปเตรียมงานก่อน
แม่งกักกูไปเลยนะ
ยังไงคุณก็ต้องไปอยู่แล้ว
กลัวกูไม่ไปหรือไงวะ
คุณต้องไปอยู่แล้วไงก็เจอ3คนนะครับพวกผมก็จะไปด้วย
อ่ะก็ตามนั้น
เจอกันแน่นอนกับ
ครับ
ไปด้วยกัน
3ตัวไร้สาระ
ใช่แล้วอย่าลืมยกเบียร์ยกเหล้ามาให้อุ้ยด้วยนะ
สบายผมขอเป็นเบียร์แล้วกัน <laughs> กินง่ายดี
แล้วของพี่มีโฆษณาอะไรมาครับวันนี้
วันนี้ของผมเป็นของ Synnex ของทางด้าน Synnex ครับ
อ๋ออันนี้รับตังมารับตังมาวันนี้
ซินเน็ก
เขา
มีอะไร
มีการจัดแคมเปญใหญ่
ใหญ่แค่ไหน
คืนกำไรให้ผู้บริโภคส่งท้ายปี 60 นั่นเอง
อื
Synnex ครับจัดแคมเปญคืนกำไรครั้งใหญ่พบกับ
ม
Trusted by Synnex
Trusted by Synnex
ครับ
ลุ้นโชค2ชั้นนะเป็นการกระตุ้นการตลาดไอทีปลายปี 60
อืม
อืม
เพียงลูกค้าเนี่ยซื้อสินค้าไอทีและสมาร์ทโฟนที่ร่วมรายการ
อะไรก็ได้
และ
ก็ที่ร่วมรายการ
ที่ มีตาสัญลักษณ์
ที่มีโลโก้ Trust by Synnex
Trusted by Synnex ในสินค้าที่ร่วมรายการระหว่าง
อ่า
ตั้งแต่วันที่1สิงหาถึง31ธันวา
อีกยาว
ระยะเวลา5เดือน
อืม
ถูกว่าถูกว่าคราวนี้ถูกว่า
และ
สิงหา
ถู
โอเค
ก
กันยาตุลาพฤศจิกา
โอเค อ่า
และลงทะเบียนชิงโชคผ่านเว็บ www.synnex.co.th
หรือถ้าเข้าไม่ถูกก็ไปหน้าเว็บเราแล้วกดแบนเนอร์เอานะฮะ
อืม
แบนเนอร์เรามีอยู่ที่หน้าเว็บ
กดเข้าไปนี่คือเข้าถึงทันทีเลยนะฮะ
อืม
คืองานนี้เนี่ยจะบอกว่ามันได้ลุ้นรางวัลถึง2ชั้นด้วยกัน
อืม
ชั้นแรกเนี่ยแจกสมาร์ทโฟนหัวเว่ย P10
อืม
ทุกเดือนเดือนละ10เครื่อง
อืม
โอ้โห
โอ้ย
โอ้โห ทั้งหมด50รางวัลก็คือ5เดือนก็เดือนละ10เครื่อง
โอ้โห
แล้วก็ มีโชคชั้นที่2รางวัลใหญ่เลยนะแล้วผมบอกกันเลยคือรถ Mazda 2
เอาดี
อย่างนี้ผมไม่เอาสมาร์ทโฟนละ
จริงๆ
ๆเออเอารถดีกว่าเขาคงให้อ่ะนะ
เอารถดีกว่า อืม
เออเนาะคงเลือกได้นะ
สมาร์ทโฟน10 เครื่องเท่าไหร่ละ 170,000 แล้วนะ
อ้าวแล้วรถกี่คัน
รถคัน Mazda 2ในมูลค่า 680,000 บาท
ตัวท็อปเหรอ
ไม่รู้กันอย่าถามดิเขาเขียนมาแค่นี้รางวัลที่2ก็จะเป็นรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าแกนฟิลาโน
มั้ง อืม อืมโอเค
อันนี้5รางวัล
แล้วมีอะไรอีก
แล้วก็รางวัลที่3 DJI อ่านดิ
อ๋อ Mavic Pro
มาวิกมาวิก
โดรน
ก็ตัวใหญ่นะ
โดนราคา
45,000 เลยนะ
DJI Mavic นี่ตัวใหญ่แล้วนะ
45,000 10 รางวัล 10 รางวัลและรางวัลที่4ก็คือทองคำแท่งหนัก1บาทจำนวน10รางวัล
Mavic Pro ด้วยนะฮะ
โอ้โห
อืม
เยอะโคตร
ไม่รีบไปลงรีบไป
ต้องรีบไปแล้วแหละตอนนี้
ต้องรีบแล้วล่ะใช่
คือถ้าตอนนี้เนี่ยเรายังไม่มีของต้องไปซื้อของแล้วแหละจากทางซินเน็ก
รายละเอียดเพิ่มเติมโทร Synnex Care ครับ1251 จบ
อืม
สำหรับวันนี้เราก็ต้องขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีครับที่ทำให้เรามีรายการในวันนี้เจ้าแรกครับ G-View ครับ
ASRock ฮะ
King IT Network
แม็กนัท
JIB ออนไลน์ครับ
นี่ตลอด ไปหามาเลยคุณไปหามาเลยนะสำหรับวันนี้เรา3คนและทีมงาน
คนเดียวอีกแล้ว
OverclockZone ต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่ EP หน้ากับ OverclockZone
สาระไอที
อัปเดตที่นี่
ทุกวันสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ